สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนกนะคะ ในช่องสีนกชาแนลนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสีนกชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมาสรุปหวย โค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะคะ คลิปนี้ก็จะพูดภาษาไทยปนอีสานไปบ้างนะคะเนาะ เพราะว่าก็พูดไทยอย่างเดียวหนูก็พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> นะคะ ก็วันนี้จะมาสรุปหวยทั้งหมดที่เราได้มานะคะ ท่านผู้ชมก็มีบางที่ก็ไม่ได้สรุปนะคะ ก็เลือกมาเฉพาะที่เด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกหน่อยเด้อค่ะเด้อเอาค่ะ มาคนแรกเลย ลุงศักดิ์นะคะ กลับหัวไหม นกดูตรงนี้นะกลับหัวนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในคลิปจะเป็นยังไงเนาะน่าจะไม่กลับหรอกมั้งอันนี้สำหรับหวยลุงศักดิ์นะคะ บนให้มา 01 ล่าง 26 กับ 36 นะคะ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ให้เป็นแนวทางเนาะท่านผู้ชมก็ให้มาไม่เยอะนะคะ ให้มาไม่เยอะเนาะไปได้ทั้งบนและล่างก็แคปไว้ก็ได้เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมไม่ทัน บน 01 ล่าง 26 กับ 36 นะคะค่ะตามมาจะเป็นปู่ 40 อันนี้น่าลงทุนมากนะคะท่านผู้ชมให้มาแค่ 4 ตัวไม่ต้องกลับนะคะ นี่ค่ะ ปู่ 40 ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับเลยนะคะ ให้มา 76 86 26 75 นะคะ ไม่ต้องกลับด้วยล่างอย่างเดียว อันนี้น่าลงทุนมากสำหรับปู่ 40 ให้มางวดนี้งวดที่ 22 แล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เราเพิ่งไปถ่ายวันที่ 16 พฤศจิกาเป็นงวดแรก งวดนี้เป็นงวดที่ 2 งวดแรกก็เข้าไปแล้วนะคะ 46 งวดนี้ตามต่อเน้นมาให้ 76 นะคะ แต่ว่าก็ให้ตัวอื่นมาด้วย 86 26 75แคปไว้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม น่าลงทุนจริงๆ เนาะถ้าถูกก็ถูกเยอะ ถ้าไม่ถูกก็คือหมดน้อยนะคะท่านผู้ชม ก็ 4 ตัวไม่ต้องกลับล่างอย่างเดียวสำหรับปู่ 40 นะคะ ต่อมาจะเป็นของสูตรของพี่พหัสนะคะ ของพี่พหัสก็ 4 คู่เหมือนกันนะคะ ของพี่พหัสนี้จะกลับด้วยนะคะ 85 75 67 97 นะคะ ตัวเน้นก็คือ 85 นะคะ ของพี่พหัส ตัวรองคือ 75 67 97 นะคะ อันนี้ของพี่พหัสเด้องวดที่แล้วของพี่พหัสก็เข้า อันนี้เป็นงวดที่ 6 แล้วนะคะท่านผู้ชม น่าลงทุนเหมือนกัน แต่ว่าก็เหมือนกัน มีตรงกันอยู่กับปู่40อยู่2ตัวนะคะ75กับ67เนาะอันนี้ของพี่ประหัตเนาะแคปไว้นะคะ เดี๋ยวจะผ่านไป มาที่ปู่578นะคะ ปู่578มาทั้งบนและล่างนะคะ ปู่578บน อันนี้คือบนนะคะ ให้มา187 87 75 78นะคะ อันนี้คือบน ส่วนล่างให้มา2คู่26กับ76นะคะ นี่ของปู่578นะคะ ประจำงวดวันที่1ธันวาคม2563ค่ะ ค่ะ ถัดมาจะเป็น พ่ออุทิศนะคะ พ่ออุทิศแม่พิมพ์ร้านเนื้อย่างเกาหลีนะคะท่านผู้ชม ท่านเพื่อนก็มีโชคเหมือนเพื่อนก็มีช่องเหมือนกันนะคะ อันนี้มีโชคมาตั้งแต่ปี60มีตลอดเลยค่ะ ถูกตลอดถูกเยอะด้วยนะคะงวดนี้ก็ให้มาแล้วให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ840 67นะคะ อันนี้840น่าจะเป็นบนนะคะ ส่วน67 81 22ตัวเน้นก็จะคือ67เนาะ แล้วก็8122นี่เป็นตัวรองไปได้ทั้งบนและล่างเลยนะคะ ค่ะ สำหรับพ่ออุทิศอันนี้ถูกมาตั้งแต่ปี60ถูกจนได้รถถูกจนได้บ้านได้รถเกือบ5คัน นะคะท่านผู้ชมต่อเติมบ้านอีกหลังแบบใหญ่มาก เนาะอันนี้สำหรับพ่ออุทิศแม่พิมพ์นะคะ ต่อมาจะเป็นปู่46ค่ะ ปู่46จะให้บนมา3คู่แล้วก็ล่าง2คู่นะคะ บนจะให้มา87 86 89นะคะ เน้นคือ87นะคะ ตัวเน้นคือ87นอกนั้นจะเป็นตัวรองนะคะ ส่วนล่างให้มา50 60 50นี่คือเน้นนะคะ เนาะสำหรับปู่40วัดที่มีต้นตะเคียนนะคะ เป็นหวยแม่ตะเคียนนะคะ ไม่ใช่ของปู่ เป็นหวยแม่ตะเคียนมานิมิตปู่นะคะ ปู่ก็มาเขียนไว้ที่ ต้นแม่ตะเคียนนั่นแหละเนาะ ต่อมานะคะจะเป็น หวยยายน้อย ของยายน้อยนี่งวดที่แล้วฝันว่าเห็นเมนอะไรเห็นเมนสี่หลังอะค่ะ ก็ตีได้446อะไรงวดเมื่อกี้ก็ถูกมางวดนี้นี่ฝันต่อ วันนี้ยายน้อยฝันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ให้มาทั้งบนและล่าง960เล่น6กลับเอานะคะ960 690อะไรประมาณนี้096อะไรประมาณนี้นะคะ6กลับเอานะคะ ให้มาแค่นี้นะคะ960สำหรับแนวทางของยายน้อยนะคะ นี่เนาะ ก็ ให้มาไม่เยอะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของยายขวัญ หวยยายขวัญนะคะงวดที่6ที่7แล้ว ถูกมาตลอดนะคะ เนาะส่วนมากจะออกตัวรองนะคะ ของยายขวัญเด้อ เน้นมา53นะคะ53 56 55อันนี้ก็ล่างอย่างเดียวนะคะไม่ กลับด้วยล่างอย่างเดียวกลับด้วยของยายขวัญนะคะ ค่ะ ให้ผู้ชม ดูอีกครั้งนะคะ เนาะ แคปไปก็ได้ค่ะ มาถัดมาจะเป็น ร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะคะบนจะให้มา3ตัว3ตัว3คู่ค่ะ บน2 5 6แล้วก็2 5 7แล้วก็2 6 3นะคะส่วนล่างจะให้มา53แล้วก็51นะคะ สำหรับร้านส้มตำแม่หมูตกครกนะคะ นี่ค่ะ ถัดมาจะเป็นของปู่38นะคะหมดแล้วคนสุดท้ายปู่38ให้มาแค่3คู่นะคะไปได้ทั้งบนและล่างนะคะ ก็ให้มา9 3 4แล้วก็4 3แล้วก็3 5นะคะให้เป็นแนวทางนะคะตัวเลขที่เรานำเสนอไปทุกตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเราให้เป็นแนวทางทั้งหมดนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาไต่ตองดูนะคะ แต่ก็ งวดนี้ที่ซื้อเนาะก็ซื้อ
เป็นแล้ว
อ้าวอะไรยายขวัญ สรุปหวยอยู่
สรุปมาบ่ะ
แมน
สรุปเลย
สรุปเลยใช่ไหมเอาค่ะ อันที่นกซื้อนะคะนกจะซื้อของปู่40เนาะ งวดที่แล้วก็ให้มาตรงๆเลยแค่3คู่งวดที่แล้วให้46เนาะ46 56 96นะคะแค่3ตัวล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับแล้วก็งวดนี้นกจะซื้อ7นี่เนาะ76 86 26 75นะคะ ซื้อแค่นี้แหละค่ะแล้วก็มีของพี่พหัสบ้างเล็กน้อยนะคะส่วนใหญ่เลขจะตรงกันนะคะค่อนข้างตรงกันนะคะ เนาะ ก็ เอาจะอันนี้ก็สรุปให้หมดแล้วเด้อก็ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่ทางบ้านนะคะก็ ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยเงินทองนะคะถูกหวยไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะก่อนจะปิดคลิปนะคะนกมีครีมดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ชื่อครีมคือ Care You Skin นะคะ จำหน่าย มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ เนาะเซตนี้ 1,400 บาทกระปุก อันนี้เป็นครีมทากลางวัน อันนี้กลางคืนนะคะ กระปุกละ 600 บาท ส่วนสบู่ก้อนละ 150 บาท 1 เซตรวมกันเป็น 1,350 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ เดี๋ยวสนใจค่ะ สนใจติดต่อที่เบอร์ 0637371166 นะคะ สนใจรายละเอียดแอดไลน์ก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0637371166 ค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเราก็ได้มาสรุปหวยให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ที่เราไปหามาทั้งหมดเนาะก็มีบางที่ไม่ได้มาเขียนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราคัดเอาประมาณแค่10ประมาณ 10 ที่นะคะเนาะก็ให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ซื้อตามกำลังนะคะ ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะซื้อตามกำลังของเรานะคะ ถ้ามันไม่ถูกเดี๋ยวเราจะเป็นหนี้เป็นสินเยอะ เราซื้อแค่พอได้ฟังอะไรอย่างนี้นะคะ ซื้อแล้วไม่เดือดร้อนนะคะท่านผู้ชมอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ